โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม ItsIceZ กันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมารีวิว Add-on Kamen Rider Saber หรือที่เรียกกันว่า Mask Rider Saber กันนะครับ ก็มันจะเป็น Add-on ที่เกี่ยวกับ Mask Rider นะครับ ซึ่งเป็น Mask Rider ที่อยู่ในยุคของเรวะนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงหรือมีลูกเล่นยังไงก็ไปดูกันได้เลย
もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
ในเมื่อทุกคนกำลังเล่น Add-on นี้ใช่ไหมครับ ก็อย่าลืมเปิด Use Experiment Gameplay แล้วก็อย่าลืมเปิด Anti Change ด้วยนะ ถ้าไม่เปิดก็ทุกคนก็จะไม่สามารถเล่น Add-on นี้ได้นั่นเองนะครับ ก็ไปดูคำสั่งกันเลยนะ คำสั่งที่จะเสก Kamen Rider Saber นะ ก็พิมพ์ตามนี้เลย ฟังก์ชัน ซึ่งมันจะขึ้นคำสั่งหลายอย่างใช่ไหม ก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า Saber ไหมนะ Kamen Rider Saber พิมพ์ตามนี้ไปนะ ซึ่งยังไงเดียคือผมจะไม่เสกนะ เพราะว่าผมเสกไว้แล้ว นี่ไง ก็มันขึ้นตามนี้นั่นแหละนะ ก็มันจะมีวิธี craft ด้วยนะ ก็มาดูในส่วนของ spawn กันเลย spawn ก็ Mask Rider Blaze นะ เติมตัว S ด้วยนะ Blaze แบบเนี้ย แล้วก็ Saber นะ นี่ Kamen Rider Saber แล้วก็ Kamen Rider Blaze นะ ก็มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ ก็ที่ผมเมนหลักก็เป็น Second Sword นะ นี่พวกนี้เลย แต่ผมจะไป craft กันนะ การ craft มันก็ไม่ยากนะ ก็การ craft มันก็จะเป็นแบบนี้ เอาหนังสือนะ ขั้นตอนแรกก็ craft Wonder Rare Book นะ นี่ก็ได้แล้ว Wonder Rare Book นะ craft มาสัก2ส่วน Second Sword นะ ก็ craft ดาบก่อน เฮ้ยลืมถ่าน ผมลืมหยิบถ่านมา ก็นะเดี๋ยวผมก็ไปหาถ่านก่อน ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะถ่าน ก็ การ craft Second Source Driver ก็ประมาณนี้ นี่ไงก็จะได้มาแล้วนะครับ Second Source นะ ก็ ต่อไปก็ craft Brave Dragon Wonder Rare Book นะ ก็ ไม่กี่อย่างก็เอาอันนี้มาวางก็ได้แล้ว Brave Dragon Wonder Rare Book ต่อไปก็ Lion Senki นะ Lion Senki ก็ ทำแบบเหมือนของ Saber ไปเลย นี่ก็จะได้มาแล้ว Brave Dragon แล้วก็ Lion Senki นะ ได้มาแล้ว 2-3 อย่าง ก็ ต่อไปก็เป็นดาบของ Saber นั่นเอง ดาบของ Saber ก็ไม่กี่อย่างนะ นี่ ครับแบบนี้เลย ส่วนของ Brave นะ ก็ แบบนี้นะ นี่ก็จะได้มาแล้ว นะ นี่ ของ Saber แล้วก็ Brave นะ ก็ มาดูในของ Skeleton ของ Creeper นะ 2 ทีตายนะของ Brave มันก็ craft ง่ายนะ ส่วนของ Skeleton ก็2ทีเหมือนกัน นะ นี่ ก็ ส่วนวิธีการ craft แล้วก็คำสั่งก็หมดไปแล้วนะ ก็ มาดูในส่วนของ นี่บ้างนะ เมนหลักก็นี่ไง นี่ไงก็เป็น Saber แล้วก็ Brave นะ ซึ่งวิธีการใส่นะ เดี๋ยวผมก็ขอปรับเป็นมุมมองบุคคลที่3หน่อย นะ เพื่อในความสมจริงในการแปลงร่าง ก็ มาดูกันเลย ส่วนของ Saber นะ ถ้าจะพูดว่าแปลงร่างมันก็ คือยังไงคือมันไม่ใช่ มาสค์ไรเดอร์นะ ถ้ามาสค์ไรเดอร์จริงๆอ่ะ ก็จะพูดว่าเฮนชิน เฮนชิน ถ้าภาษาญี่ปุ่นก็จะแปลว่า แปลงร่างนะทุกคน ไอ้คำว่าเฮนชินที่แปลว่าแปลงร่างนะ ก็พูดว่า เฮนชิน ปิ้ว Brave Dragon นี่ไง ได้มาแล้วนะมาไรเดอร์เซเบอร์เพื่อความสมจริงนะ ผมก็เอาดาบมา เอาแล้วนะ เพื่อความสมจริง ผมขอดึงเข็มขัดออกก่อน เพื่อความสมจริง ผมก็ต้องถือ Wonder Rare Book Brave Dragon ปิ้ว Brave Dragon เฮนชิน เอ้ยเดี๋ยวเฮนชินปิ๊บ นี่ไง ดึง Second Sword ออกมา นี่ไงครับก็จะเป็น Mask Rider Saber เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ของ เบฟกันบ้างนะ ก็ของเบฟก็ ดึง ไลออนเซนกิ ทีนี้ก็ แปลงร่างมาเดอร์เบฟก็ดึงวันเดอร์เรบุ๊ก ไม่ใช่ดิดึงดาบนะ เฮ้ย นี่ไงครับก็แปลงร่างแล้วครับก็เป็นมาเดอร์เบฟนะ ในก็มีก็ติดสถานะนะก็ Hero of the Villager แล้วก็ Nice Mission แล้วก็ Strength นะ ส่วนของ Saber นะ มันก็เหมือนกันนี่หว่า มันก็ไม่ต่างนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Add-on Mask Rider Saber หรือที่เรียกกันว่า Kamen Rider Saber นั่นเอง พูดสลับกันแล้วตอนนี้ ก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าคนดูที่เข้ามาใหม่นั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบายไซโยนาระแล้วเจอกันทุกคน เบฟดราก้อน เฮนชิน นี่